เบอร์2เลยครับ
เบอร์2เลยนะณนนท์ตูมตาม
เอาผมอีกแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ
A กับ B เป็น B แล้วกันทีนี้คุณเป็น A คุณเป็น A
ละครเรื่องต่อไปนำเสนอเรื่องสไปเดอร์แมนเรียนไทย
สองพยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์สองพยางค์พร้อมนะ
ครับ
พร้อมนะ โอ้ยาก พร้อมเริ่ม เอา
อ้าว คุณสไปเดอร์แมนคุณทำท่าอะไรเนี่ย
I มาอยู่ไทย I ต้องฝึกไว้
ลำ
อ้าวฝรั่งไหมเหรอ
แค่นี้แค่นี้
ไม่ใช่เหรอ
เขาทำอะไร
ผมไม่ผิดอ่ะ
พร้อมพร้อมเริ่มอีกที่
อ้าวคุณสไปเดอร์แมนคุณทำท่าอะไรเนี่ย
I มาอยู่ไทย I ต้องฝึกไว้
เขาทำอะไรเขาทำอะไรแล้วเขาลำอะไรลำพยางค์แรก
ลำพยางค์แรก
ลำพยางค์แรก มีสองพยางค์เอง
ลำวง
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนฮีโร่แล้วไป
มันปล่อยอะไรปล่อยอะไร
ลำไย
ลำไย
โอเค
งงเลยงงดิ
อ๋อสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน ลำหรือปล่อยใย
ปล่อยใย
คำถามผมคำถามเดิมใครคิดโจทย์ฮะ
ครับ วิ่งกลับมาปุ๊บเขียนปุ๊บลอกไปอีกแล้วทำเวลามาทั้งสิ้น38วิเป็นเบอร์1โอเป็นเบอร์2ลูกโอเป็นเบอร์2